เกิดมานะครับใครเคยเห็นกันบ้างไหมครับเหรียญปราบฮ่อของรห้านะครับ น่าเสียดายนะครับที่เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ เก๊นะครับที่ ถูกทำขึ้นมาเพื่อ ศึกษานะครับ เกี่ยวกับเหรียญปราบฮ่อนะครับ เหรียญปราบฮ่อเหรียญจริงนะครับมีราคาเล่นกันหรือประมูลไปแล้วนะครับทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ แล้วก็นะครับคิดว่านะครับประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีไม่เกิน สิบเหรียญนะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับมี เรียกว่ามีมีการผลิตมากกว่านั้นนะครับเพียงแค่คนที่มีเหรียญนี้เก็บนะครับเขาไม่เอาออกมา ปล่อยนั่นเองนะครับผม คนที่เก็บเหรียญแบบนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นข้าบริพารของรัชกาลที่ห้าในยุคนั้นนะครับ